กรุ่นๆเลยนะคะ บวชฟักทองของหวานเสร็จก่อนของคาว สีสวย
เดือนเจ็ดฝนเม็ดน้อยน้อย ตกจอยจอยเป็นฟอยรินไหล กบเขียดจับผู้กลางฝน
เป็นอย่างน้อมันนี่เนาะ
อีกบ่โดนมันคงวางไข่
สิ้นเดือนพอดี ก็เลยเขาบอกว่าตามตำราเขาบอกว่าอะไรนะ หลับได้เงินหมื่น
เป็นเงินแสน
ตื่น ยังก็
เป็นในเงินแสน
ตื่นได้เงินแสน
เป็นเมื่อไปให้ได้โชคให้แก้วมณีโชค
คุณนะ
โชคหายมาพานมันหายมา รบกวน
ครับ
ขอให้ลูกจงมีความสุขความเจริญ คุณรัชนีคุณพี่โจ้ มีความสุขความเจริญหายได้โยโย่ยิงๆเด้
ครับ สิ้นเดือนสิ้นเดือนครับ
อลูกเอ้ย
อันนี้เป็น รังนกของเฮีย
จรูน เ
คณะเฮียศิษย์เก่าคัมภีร์วิถีรวยนะครับก็มีเฮียตุ้ยเฮียจรูน
ฮียตุ้ย
นะครับ
ใหญ่ๆไหม
แล้วก็
อันนี้ซ่อง
ป๋า
แม่ละอันนี้ซ่องแม่ละ
ป๋า
เอา
ยังไงสุภาพ
เอ้าหยิบผิดได้ไงเนี่ยฮะ โว้ย แผนกหยิบ
เป้าเพื่อกัน
เอ้า โอ้โถเอ้ยอูอ้าม
ทำไมให้ซองเปล่าแม่สุภาพ อะยังไงฮะ
โอ้
ยังไงไม่ได้นัดหมายหรือยังไงคะ
ย
ใส่เลยใส่เอาใส่จริงอยู่ไหนอะตังอะ
โอ้ยตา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 ยแม
โอ้ แกล้งเหรอ
่
แกล้งเหรอ
โอ้ไม่ได้เลยนะเนี่ย
โอ้แม่เนี่ยถาม ถามทำไม
คุณ ต้องมีเช็คซองก่อนนะครับ ต้องเช็คซองก่อน นะฮะ
ยังไงคะคุณกำภูให้ซองเปล่าพ่อแม่เนี่ยมันยังไงฮะ
ครับ โอ้ ครับ
อ่า
อันนี้ของจริงแล้วนะ
ของจริง
ของจริงแล้วนะ นี่เขาเรียกนอนตื่นอะไรนะ
หลับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสน
นอนหลับให้ได้เงินหมื่น ตื่นได้เงินแสน
รับได้เงินหมื่นตื่นได้เงินแสน
แบนมือไปใน แก้วมณีโชค
ครับ
อะไรมือไปก่อน
แบนมือไปแบนมือไปให้ได้แก้วมณีโชค
อืม
โศกหายอย่ามาพานบ้านหายอย่ามารบกวน
อืม อืม
ขอให้โยโย่ยิงยิงให้มีสุขมีความสุขความเจริญ
อืม
เอาให้โยโย่ยิงยิงให้รวยขึ้นหนาไปทางหน้า
อืม ยูยูยิ่งยิ่งยูยูยิ่งยิ่ง อืม
มาดูนี่มาดูนี่ ข้าวโพดเขาใหญ่ละเด้นี่ข้าวโพดเขาใหญ่ละเด้
อันนี้สวนข้าวโพดใครเนี่ย เห็นวันงั้นพวกเขาลุมทำกัน ส่วนนี้ไอ้สิงโต มันปลูกไอ้นี่เอาไว้โอ้มันปลูกดกนะเนี่ยราชนี
ไม่น่าเชื่อนะ
ดูสิแล้วมีดอกของมันแล้วเนี่ย
มันคือ
มันคืออะไรอ่ะ
<laughs>
มันคือแตง
มันต้องมีที่ขึ้นไหม
นี่ ดอกออกดอกแล้ว
อ๋อแต
เนี่ย
งต้องปักซุ้มให้เขาอีกหน่อยไหม
น่าจะเป็นแตงกวาหรืออะไรเนี่ย
น่าจะ
เดี๋ยวต้องถามลุงพรดู
มะเขือม่วงโคตรดี
โอ้ย ใช้ได้ยังเพชร มะเขือนี่เก็บได้ยังเนี่ย จะได้เอาไปทำกับข้าว
โอ้ยทำซุปมะเขืออร่อยนะเนี่ย
เราต้องเรียกแม่ครัวเพราะแม่ครัวเขาจะมีไอเดีย
ได้เนี่ย
ได้นะเราจะเก็บไป
ไอ้มะเขือเนี่ยทำซุปมะเขืออร่อยเพราะว่ามันเนื้อมันเยอะ
อ่ะเก็บไปเลย
นอกจากผัด โอ้เต็มต้นเลย
แต่ถ้าผัดมันก็จะน้ำมันน่ะเนาะ
ใช่ ทำซุป
พ่อแม่จะชอบแล้วนี่ แล้วไอ้ลูกอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย ยังเด็กอยู่ป่ะ
ได้
เอาเก็บหมดเลยเนาะเป็น
อุ้ย
เก็บหมดเลยพี่โจ้นี่เต็มต้นเลย
ล็อตๆไป มันเป็นล็อตๆไปไม่งั้นแก่
เอาลูกใหญ่ๆก่อนเถอะ
มันจะแก่มันไม่ใหญ่หรอกมันหลายมันล็อต2ล็อต3แล้ว
ดกจังอ่ะ
คือมะเขือโคตรดีดูลูกนี้นะ มะเขือม่วง อันนี้ก็ล็อตต่อไปเนี่ยอันนี้ได้แล้วข้างล่างได้
ได้แค่หย่อมเดียวเนี่ย
<laughs>
ว่าเดี๋ยวมากันยังหวะ
โอ้ยคือเบากระตามาอะไรไอ้
โหได้เยอะเลย
หลงตาค่ะด้วยความที่เขาไม่ม่วงเนาะ
อุ้ย
<laughs> ด้วยความที่เขาไม่ม่วง อ่ะ แก่แล้วมั้งเนี่ย ลูกนี้น่าจะแก่
เอาถือไป
มะเขือม่วงจืดค่ะม่วงจืดนะคะ เอาจะไปไหนต่อเอาไปเก็บก่อนจะไม่ มีกี่ลูกบวชอ่ะ มะเขือก็คือซุปใช่ไหมคะ
ทำซุปไข่
อันนี้ชุบไข่สุภาพบอกชุบไข่กะปิ
ชุบไข่กะปิ
อันนี้เป็นเมนู
ใช่ว่า
ภาคกลาง
ชุบไข่แล้วก็ทำน้ำพริกกะปิ
อันนั้นมันต้องทอดมันต้องทอด
ทอดเหรอ
ถ้าไม่ทอดล่ะ
อ๋อ
แต่ว่าเห็นนะว่าเอาเลยเนี่ยโอ้ชุบไข่กะปิ
เดี๋ยว
<laughs>
ลองถามแม่ครัวนะ
อันนี้มันแตงอะไรอ่ะลุงเนี่ย อันนี้อะไร เอาผักไฮเหรอ อ๋อ นึกว่าแตง โอ้ ผักไฮ สิมีหมดแต่น้อยปะเนาะ แห้งย่าน โอ้ ฝนตก ไม่ได้ โอ้ ฝนตก ฝนลง ฝนลง อ้าว อยู่ก็ตกหนัก ฝนตกเดี๋ยวหลบในต้นไผ่ก่อน ได้แล้วค่ะ ผักให้ หนึ่งตะกร้าเลย ขมหน่อยนะ แต่อร่อยมาก ผักไห่ ถอยถ้วยชามใหม่ด้วย โอ้โห เป็นยังไงล่ะ อ๋อ นี่ใครอ่ะ
ใหญ่ไป ก็เลยซื้อ
นี่ค่ะตามคำแนะนำของ FC บอกว่าทำไมทำจานใหญ่จังนะคะ ก็เอาลดไซส์ลงมาเพื่อโต๊ะจะได้พอดีพอดีนะคะ
เออ
น้าอ้วนทำเมนูอะไรคะเนี่ย มะเขือม่วง
มะเขือก็ทำได้อย่างเดียวนะคุณรัฐ
นั่นก็คือ
ผัดเต้าเจี้ยวใส่โหระพา คราวนี้ว่าไม่มีกระเทียมนะก็เลยยังไม่ได้ผัด
อ๋อ อ๋อ มะเขือม่วงนี่ต้องลวกก่อนเหรอคะน้าอ้วน
ลวกแล้วมันจะนิ่มไง
ก่อนผัดนะคะ
แต่บางคนก็ผัดอย่างนี้เลยก็น้าก็ทำบางทีก็ผัดเลยแล้วแต่ สะดวก
ผักไห่ของเราค่ะ
อันนี้เอา
ผักไห่ ลวกจิ้มแจ่วบองจิ้มน้ำพริกกัน
เดี๋ยวมันจะไม่เกาะ
ไม่ต้องแช่ไม่ต้องแช่ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวมันไม่กรอบ
ไม่เป็นไรค่ะ กินนิ่มอยู่แล้ว
ถ้าแก คนกรุงเทพเขาโทรไปหาผมก็บอกแกออกรายการโทรทัศน์ได้เลยเขาว่า
โอ้เห็นนะแกะอ่ะ
เออ
เห็นนะแกะ ในจอ วันนี้นะแกะพากลุ่มมานะคะ
นี่คนนี้ก็อยากมานี่
อ๋อสวัสดีค่ะ โอ้
นี่อยากมามากเลยต้องพามาอีกรอบนึง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดูทุกคลิป
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
อยากเห็นตั้งนานแล้วนะเนี่ยดู
ดูแต่ในคลิปเชิญค่ะ ทานอะไรกันมาหรือยัง
ยังค่ะมา
เชิญค่ะเชิญค่ะพอดีเตรียมของอยู่
ชุดที่แล้วไม่ได้ถ่ายรวมเลยนะ
ลึกครับอันนี้4 เมตร
ชุดที่แล้วเราไม่ได้ถ่ายรวมเลยอะเอาสักก่อนเลยไหม
เอามาก่อนเลยครับ
มาก่อนเลยมาก่อนเลย
อาจารย์เถอะเลย อารัชเนีย ครับ
บุรีผมก็มีคนเดียว <laughs> ผมมีแฟนคนเดียว
เห็นปลาไหมคะเห็นปลาไหม
ไหนบ้านคุณรัชนีอะคะบ้าน
ถ้าไปข้างในจะเห็นค่ะแต่เห็นเป็นดินอยู่นะ
ไม่ค่ะ
เข้าไปข้างในจะมองเห็น
มองตรงนู้นก็เห็นครับ
ต้องเข้าข้างในถึงจะเห็น
บ้านคุณรัชนีมองทางนี้ก็เห็นครับเนี่ยมาพามาชมครับ
ดูในคลิป
เขาเห็นว่าเขาจะสร้างเป็น อนุสาวรีย์อะไรสักอย่างนึงนะ ครับผม นี่ ตรงนี้ครับ
อ๋อ
เขาถมไว้ซะสวยเลยฮะเห็นไหมฮะ
เห็นแค่ดินนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวจะทำสะพานเชื่อมจากทางโน้นนะฮะมาทางนี้ครับ
ค่ะงบอนุมัติหรือยังคะงบสะพาน
ครับผมงบสะพานไม่เกิน 5,000 ครับ
<laughs>
ขอบคุณนะฮะที่อุตส่าห์มาเยี่ยมถือว่ามาบ้านลูกหลาน
อันนี้สวน ผักแม่ทองนาค
สวนผักแม่ทองนาค
น่านนี่
ลุงพรก็ทำให้
ใช่ใช่แล้ว
หวานแล้วนะหวานแล้วนะถ้ามาข้างหน้านี่จะได้กินผักแปลงนี้เลยนะ
มีกาแฟสดด้วยนะคะ
เอาจดดิจะได้ นี่เดี๋ยวกับคนไหนแล้วก็ขอ3เพลงเนี่ยวันนี้
อ๋อเหรอ ได้เลย
ขอ3เพลง
ได้เลยแต่ต้องลำนะต้องลำนะ
เชื่อว่าพอไปถึงบ้านตอนเช้าเจอแล้วก็ฝักมือเงี้ย
โอเค
มีคนเห็นเหรอคะ
ลำเตยละกะเตกะเตินลำเพลินกะบอกำกาลำซิ่งกะบอเป็นตาพอกระเทินบันเทิงสินเอ่ยพอกระเทินบันเทิงสินเอ่ย อยากดังคือไอ้ไหมไทยไอ้มนแค้นแต่เสียงบ่ให้อยากเก่งคือไอ้ปล่อยฝ่ายไอ้ลูกแพร่ไอ้เฉลิมพลอีพอก็เป็นหมอลำแต่ลูกใหม่มันลนไก่ต้นแล่นหาอาจารย์มาสอนจนปากแหล่แต่กระบอเป็นผลล่ำมาหลายหม่องหลายทีแค่โพหนาออกเวที
เขากรีดแม่นบอกคุณพี่
บอเขาสั้นศาสตร์หนีข่อยจังแม่นอายคน
ลำเตยละกะเตกะเตินลำเพลินกะ
ลำเตยละเตกะเตินลำเพลินกะบอกำกาลำซิ่งกะบอเป็นตาพอกระเทินบันเทิงสินเอ่ยพอกระเทินบันเทิงสินเอ่ย
อยากดังคือจินตราสิริพรอ่อนซ้อนพันจัง เสียงดีคืออ่างขนางฟอนงามๆคือแม่บานเย็น อยากเก่งคือแม่นกน้อย คือบัวผันทั้งโสดาวเด่น มาล้ำกับอายกำภูเป็นหมอล้ำคูกับคูเวนไปล้ำบ้านใดวะสัน ผู้เบาแต่กันโคบโคบ
หาเพิ่นมาขอลายเซ็นตี
บอมาขอให้เศร้าเล่นย่ามใดสูสองคนสิเศร้าเล่น
อยากเป็นและอยากเป็นหมอลำแต่ว่าลำยังบ่เป็นหมอลำมันยากมันเย็นแต่อยากเป็นและอยากเป็นเหลือเกินแต่อยากเป็นและอยากเป็นเหลือเกิน
ลำล่องลำกลอนลำยาวลำผู้ไทยลำเตยลำเดินลำซิ่งลำแคนลำเพลิน
วันนี้เราจะจัดระเบียงนะคะ เพราะว่า เป็นมุมที่สวยอีกมุมหนึ่ง
ถ้าฝนตกอย่างเงี้ยมุมเนี้ยสุดเอาไหวไหมคุณรัชนี
เดี๋ยวยกไม่ถูกสุดค่ะ เมื่อวานยืนจนเจ็บเอวกันทั้งวัน
ครับ
ถ้าทำหลังคาให้เย็นได้อะมุมระเบียงมันจะดีมาก คุณกำภู
จ้า
ทำหลังคาให้เย็นขอถาม FC หน่อยค่ะ หลังคาเมทัลชีตเนี่ยทำยังไงให้ข้างล่างมันเย็นคะ จะได้ให้คุณกำภูเขาช่วยปฏิบัติให้หน่อย บอกยังไงก็ไม่ทำ ไม่ใช่มันละอุ มันเสียดายไงวิวสวย แต่หลังคามันร้อนเวลาแดดแรงๆ แต่ถ้าไม่มีแดดอย่างวันนี้นะคะ ฝนตกเนี่ยถือว่าดีเลยแหละ
ไปเขาพนมรุ้งเจอคนงามและผิวกำมะหยี่ ไปเขาพนมรุ้งเจอคนงามและผิวกำมะหยี่ถึงดำแต่ก็สวยดีสลันโอละน้อคนดำยามน้องยึงยายร่ายรำดังนางอัปสราแสนงามโผล่จากหิมาเดินดินแดนไพร
ไม่ใช่อัปสราหรือนางฟ้าหรอกนะพี่ชาย ไม่ใช่อัปสรา หรือนางฟ้าหรอกนะพี่ชาย น้องเป็นสาวอีสานใต้หน้าไม่ใสผิวกายก็ดำ มองน้องตรงไหนว่างาม หลอกให้ตัวลอยคล้อยตาม หวังเด็ดดมป้ายคำ